จากปากน้ำลำเค็ญ คนยังคง ยืนเด่นโดยท้าทาย แม้นพื้นฟ้า มืดดับเดือนลับละลาย ดาวยังพรายศรัทธาเย้ยฟ้าดิน พี่น้องที่เคารพคะ เวทีนี้เป็นเวทีแรกใน120กว่าวันนะพี่น้องที่จะต้องขึ้นมานั่งรอก่อนถึงเวลาพูด คุณถนอมหันไปกวักมือเรียกเลยค่ะกลัวดิฉันขึ้นมาไม่ทันค่ะพี่น้อง พี่น้องมวลมหาประชาชนที่เคารพ เมื่อตะกี้ที่คุณรังสีมามาพูดเนี่ยนะคะดิฉันทำตามกติกาหมดเลยตอนรอก่อนจะขึ้นมาดื่มน้ำแล้วมันเพิ่งดื่มน้ำป้องไปนิดเดียวดิฉันก็เอาปากกาเนี่ยปากกาเนี่ยเขียนชื่อเอาไว้เดี๋ยวกลับลงไปก็ไปกินใหม่พี่น้อง ที่คุณรังสีมาพูดทั้งหลายเนี่ยเป็นเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ของเรานะคะพี่น้องต้องสนใจแล้วก็ต้องปฏิบัติเหล่านี้เนี่ยเป็นการฝึกวินัยของเรา จะปฏิรูปประเทศไทย ประชาชนของประเทศไทยต้องมีวินัยนะคะ ต้องรู้จักดูแลรักษาความสะอาดรับผิดชอบอะไรที่เราทำออกมานะคะไม่ว่าจะเป็นเศษขยะหรือเป็นน้ำทิ้งแล้วน้ำเสียแล้วหรือแม้กระทั่งน้ำลายแม้กระทั่ง บุหรี่ต้องไปสูบไกลๆนะคะ สูบอยู่ในนี้ไม่ได้ ช่วยกันดูแลเพื่อนฝูงเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องของ วินัยของประชาชนทั้งสิ้นนะคะถ้าไม่มีประชาชนท่านอย่าไปเที่ยวโม้นะคะว่าเนี่ยฉันจะปฏิรูปประเทศไทยมันต้องฝึกไปพร้อมๆกันรวมทั้งเรื่องของการปฏิรูปด้วย ดิฉันก็เห็นนะคะวันนี้มีคณะคุณหมอ หมอชูชัยคุณหมอพลเดชท่านมา ท่านบอกว่าท่านมาพูดคุยวางแผนเรื่องการปฏิรูปเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายเตรียมเลยใครสนใจเรื่องอะไรเรื่องอะไรเราต้องใช้เวลานานไม่เร็วนักล่ะค่ะพี่น้อง กำนันท่านถึงได้บอกว่างั้นเราต้องรีบเข้ามาอยู่ในนี้เพื่อที่เราจะได้มีสถานที่แล้วก็ปลอดภัยด้วยมีสถานที่ที่เราจะมานั่งพูดคุยกันด้วยนะคะเราจะมีหลายกิจกรรมร่วมกันไปในเวลาเดียวกัน พี่น้องคะวันนี้2 วันมานี้นี่นะคะเราก็จะพูดเรื่องการแบ่งแยกประเทศ อย่าโม้อย่ามาพูดว่าคุณน่ะไม่ได้คิดที่จะแบ่งแยกประเทศ กล้าพูดกล้าทำแล้วทำไมไม่กล้ารับล่ะ ทำไมคุณจะไม่คิด คุณพูดมาตลอดถ้าฟังเมื่อวันที่ 25 คุณพูดยิ่งกว่าพูด ตั้งแต่สมัยยิ่งลักษณ์เข้ามาเป็นรัฐบาลใหม่ๆคุณก็พูดว่าคุณเนี่ยจะตั้งคุณจะสร้างประเทศไทยใหม่ ประเทศไทยใหม่คืออะไรอ่ะ เพราะประเทศไทยเก่าประเทศไทยปัจจุบันเราอยู่กันมาเป็นร้อยปี แล้วคุณกล้าดียังไงคุณจะมาสร้างรัฐไทยใหม่ ดิฉันบอกเหลือแต่ทำไม่ดีน่ะประชาชนเขาจะตั้งรัฐบาลใหม่ไม่ใช่รัฐไทยใหม่ พอมาถึงวันนี้พี่น้องท่านอิสระก็ขึ้นมาเล่าให้ฟังมันมีป้ายอะไรป้ายอะไรป้ายอะไรบ้างขนาดเมื่อวานทหารเขาจัดการภาคเหนือเสร็จแล้ว อยู่ที่ตรงแถวดอนเมืองก็ยังมีป้ายไอ้โกตีมาขึ้นอีกมันจะท้าทายอะไรกันนักหนา อย่าท้าทายพลังของประชาชน พี่น้องคะ เขาก็คิดทั้งนั้นแหละ ถ้าเราถามนะคะที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ย เขาบอกว่าเขาเนี่ยจะต่อสู้เพื่อความถูกต้อง พี่น้องที่เคารพเมื่อวันที่ 23 ดิฉันเคยพูดที่ปทุมวันทีหนึ่งแล้วแต่ก็พูดไม่มากหรอกค่ะ ที่มีผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยเพื่อประชาธิปไตยแต่งชุดเขียวดาวใส่หมวกดาวแดงบอกว่าเป็นคอมมิวนิสต์เก่าออกมานั่งแถลงข่าวถามว่าแถลงข่าวทำไมคุณบอกว่าคุณจะจัดตั้งกองกำลังอาวุธสู้กับอำนาจเหนือรัฐ คุณจะตั้งกองกำลังอาวุธอยู่แล้ว คนพวกนี้คือใครพี่น้องอ้างว่าเป็นคอมมิวนิสต์เก่าที่ฉันรู้จักทุกคน ก็พวกเสื้อแดงนั่นแหละคอมมิวนิสต์ที่ออกมาแล้วมาเป็นเสื้อแดงแล้วมานั่งแถลงข่าวมันจะมีพลังอะไร แล้วก็แถลงไปเรื่อยเลยพี่น้องจะสู้กับอำนาจเหนือรัฐจะจัดตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นรัฐบาลพลัดถิ่นเนี่ยพวกนี้ก็พูดนานแล้วนะคะเสื้อแดงเนี่ย จะตั้งรัฐไทยใหม่จะตั้ง รัฐบาลพลัดถิ่นดิฉันเคยพูดหลายครั้งไอ้ขวัญชัยก็บอกว่าจะตั้งอยู่อุดรพวกเชียงใหม่ก็บอกจะตั้งอยู่เชียงใหม่ดิฉันถามว่ารัฐบาลพลัดถิ่นคุณตั้งอยู่ในประเทศไทยคุณจะมั่นใจได้ยังไงตั้งอยู่อุดรเนี่ยจังหวัดอุดรเนี่ยประชาชน 100% จะเป็นพวกคุณ ถ้าไม่เป็นพวกคุณก็เป็นอำนาจรัฐ รัฐบาลพลัดถิ่นที่ หลังพิงไว้ใจไม่ได้คนจะตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นหลังพิงต้องไว้ใจได้ดิฉันบอกไม่ต้องทำหรอกอุดรไปเลยเขมรกัมพูชาไปที่โน่นเลยประชาชน 100% เป็นพวกคุณ แต่ถ้าเป็นที่เชียงใหม่เขาจะตัดแบ่งประเทศสปป.ล้านนา แล้วพอถึงเวลาทหารเข้าไปเอาเรื่องเข้า ไม่กล้าพี่น้องเขียนป้ายเห็นได้ชัดอยู่แล้วมาแก้ตัวว่าสปป.ล้านนาก็คือสภาปกป้องประชาธิปไตยอะไรพูดไปเรื่อย กล้าทำทำไมไม่กล้ารับไหนว่าแน่ไงไหนว่าแน่ไง ทำไมไม่กล้ารับ พี่น้องที่เคารพคะ เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เขาก็ทำไปอย่างนี้แหละค่ะถึงเวลาสุดท้ายมาหลบกันแทบตาย ถามว่า คุณจะทำไปทำไม พวกนั้นเนี่ยนะคะพวกที่บอกว่าเป็นคอมมิวนิสต์เก่าเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์หลงยุคพี่น้องพวกนี้เป็นลูกน้องของธิดาแดงกับหมอเหวงพวกนี้เนี่ยค่ะเป็นพวกเดียวกันเพราะฉะนั้นคุณอย่ามาท้าทายถ้าคุณยังยึดทฤษฎีการต่อสู้ของพรรคคอมมิวนิสต์เดิมคุณจะไม่กล้าท้าทายกับพลังของมวลมหาประชาชนเลย แล้วทุกวันนี้ คุณก็ไปเที่ยวพูดหมอเหวงเนี่ยไปเที่ยวพูดเลย ทหารทำไมถึงมาตั้งบังเกอร์176แห่ง แล้วพอพูดเสร็จคุณมาตั้งทำไมคุณต้องไม่ตั้ง แล้วเมื่อวาน วันนี้สิคะ ยิ่งลักษณ์ก็ไปพูดกับผู้บัญชาการกองทัพบก พูดเรื่องนี้แหละ ว่าทำไมถึงมาตั้งบังเกอร์ตั้ง176แห่งเขารู้พี่น้องจำได้ไหมเมื่อคืน ท่านกำนันพูดว่ายังไงท่านกำนันบอกว่าวันที่13ถึง15มีนาคุณคิดจะทำอะไรเขารู้ทั้งนั้นแหละเรารู้ทหารก็รู้เพราะฉะนั้นคุณอย่าทำคุณไม่อยากสูญเสียคุณอย่าทำถ้าคุณทำคุณอย่าบอกนะว่าเราไม่เตือน13ถึง15คุณอย่าใช้กำลัง เขาบอกกันมาเลยใครมีญาติเป็นเสื้อแดงให้บอกเสื้อแดงอย่าเข้ามาในกรุงเทพ เพราะว่ามันจะเกิดกรียุคในหมู่เสื้อแดงพวกเราเข้ามาอยู่ในนี้ดีแล้วพี่น้อง เพราะฉะนั้น คุณทั้งนั้นเลยมาถามทำไมว่าตั้งทำไมล่ะไอ้ อะไรนะบังเกอร์ทั้งหลายก็ใครมันเป็นคนเข็นฆ่าประชาชน พวกคุณทั้งนั้นแหละเข็นฆ่าประชาชน พี่น้องประชาชนเราเนี่ย บาดเจ็บล้มตาย ถามว่าใคร มันยังหาว่าเราสร้างสถานการณ์เราเองใครจะสร้างสถานการณ์ให้ตัวเองเสียหายพี่น้องเราไม่ใช่คนบ้านะที่จะไปทำอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ไอ้คุณทำอยู่ตรงโน้นตรงนี้แปลว่าคุณก็สร้างสถานการณ์เองสิดูสิไปกล่าวหาหมดเลยคุณน่ะเป็นคนไปยิงระเบิดเข้าไปที่ปปช.โทยิงระเบิดเข้าไปที่บ้านคุณทยาแล้วคุณก็บอกว่าสงสัยสร้างสถานการณ์ดิฉันรู้จักคนพวกนี้เขายังปกติดีพี่น้องเรื่องอะไรเขาจะมาทำของตัวเองจะมาทำตัวเองแบบนี้ พี่น้องที่เคารพคะ ดิฉันก็พูดเพื่อไม่ให้มันตกไม่ให้มันตก เรื่องนะคะไม่ให้มันตกเรื่องที่เขากำลังฮิตฮิตฮอตฮอตกันก็คือเรื่องแบ่งแยกประเทศไทยมันจะแบ่งแยกไปที่ไหนแบ่งไปเลยสำคัญเนี่ยมันจะไปแบ่งแยกได้ยังไงไอ้ ที่เป็นตำรวจนะพันตำรวจเอกไวยพจน์อาภรณ์รัตน์ออกมาแหกปากบอกว่า ถึงเวลาหรือยังที่เราจะแบ่งภาษีกันใช้แล้ว โอ้ยมันจะเอาภาษีที่ไหนไปแบ่งใช้พี่น้องเฉพาะเขารวมออกมาภาษีของภาคเหนือกับภาคอีสานรวมกันรวมแล้วประมาณ 36,000 ล้านบาทแต่เฉพาะกรุงเทพที่เดียวน่ะ800,000 ล้านพี่น้อง ของคุณทั้งภาคสองภาคยังไม่ครึ่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครแล้วคุณจะไปแบ่งประเทศแล้วคุณจะเอาเงินภาษีที่ไหนใช้ แหมทำเป็นบอกเราไม่ปล่อยน้ำลงไปให้มันดีไหมกรุงเทพมหานครเขาไม่เอาน้ำคุณเขาก็มีวิธีที่จะจัดการได้มึงอย่าดูถูกคนกรุงเทพอย่าดูถูกพี่น้องมวลมหาประชาชนเรามีปัญญา เวลาพวกนี้เนี่ยนะคะพูดให้เสื้อแดงด้วยกันฟังมันพูดแบบนี้แหละพี่น้อง มันพูดอย่างกับคนเสื้อแดงโง่คนเสื้อแดงเขาก็ไม่โง่หรอกเดี๋ยวนี้นะเหรอ จะไปชุมนุมกันที่ไหนไปออกจากอุดรว่าคนเยอะไปกาฬสินธุ์ไปมหาสารคามไปขอนแก่นมีไม่ถึง 5,000 คนบอกมันจะเอา 20,000 คน มีไม่ถึง 5,000 บอกว่าจะเอาไปชุมนุมที่โคราช 8,000 คนมี 2,000 คนเพราะพูดกับเขาอย่างนี้เหมือนเขาไม่รู้เรื่องเนี่ยแหละพี่น้องเขาถึงไม่มาฟังอีกแล้ว ไม่เหมือนเรา เวลาเราพูดกันเรากลัวแต่ว่าเราจะรู้ทันพี่น้องไหมเนี่ย เราเคารพพี่น้องเรารู้พี่น้องเรารู้เราก็พูดไปพี่น้องดิฉันพูดเรื่องนี้เพื่อไม่ให้มันตกถนนตกเลนเฉยๆหรอกค่ะเพราะใครๆก็พูดแต่สำคัญที่อยากพูดนะคะพี่น้องวันที่8มีนาเป็นวันสตรีสากล วันสตรีสากลเนี่ยมันเป็นวันที่เขาจัดงานวันสตรีสากลทั่วโลกประเทศไทยก็จัดมันมีข่าวเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยอาจารย์คมสันโพคงเนี่ยขึ้นมาพูดพี่น้องจำได้ไหมหรือไม่ได้สนใจฟัง ขึ้นมาพูดบอกว่ากระทรวงการพัฒนาสังคมเนี่ยซึ่งมีสำนักงาน ความเสมอส่งเสริมความเสมอภาคสตรีเนี่ยค่ะพี่น้องเขาจะ ให้ทุกปีเลยค่ะเขาจะให้รางวัลผู้หญิงดีเด่นด้านต่างๆแล้วมันมีอยู่ด้านส่งเสริมความเสมอภาคหญิงชายเขาจะให้ผู้หญิงที่ชื่อ เยาวเรศชินวัตร แล้วเราก็คุยกันพวกองค์กรผู้หญิงทั้งหลายที่ท่านเรียนท่านแล้วว่าดิฉันเนี่ยเป็นกลุ่มองค์กรก่อนที่จะมาทำงานการเมืองเราก็ทำกิจกรรมองค์กรผู้หญิงค่ะส่งเสริมผู้หญิงให้ผู้หญิงเข้ามาสู่การเมืองส่งเสริมผู้หญิงให้มองเห็นศักดิ์ศรีของตัวเองพี่น้อง เมื่อ เยาวเรศชินวัตรเราก็คุยกันใหญ่เลยนะคะที่จริงเราคุยกันก่อนหน้านี้แล้วล่ะมันยังไม่ใกล้วันสตรีสากลเราก็ยังไม่ได้พูดอะไรมากแล้วเราก็คุยกันปรากฏว่าคุยไปคุยมามันก็มีคนถามว่าเราจะไปยื่นหนังสือกับกระทรวงนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้ว สักพักหนึ่งเราก็เห็นข่าวเยาวเรศสละสิทธิ์ในการที่จะรับรางวัลผู้หญิงดีเด่นพี่น้อง ก็ เขาอ้างว่าเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งในสังคมจะบ้าเหรอจะเกิดความขัดแย้งอะไรคุณได้ก็ได้ไปแต่เรากำลังพูดว่าคุณไม่เหมาะสมที่จะได้เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นประธานสภาสตรีมาสองสมัยทำความดีบ้าบออะไรก็ว่าไปพี่น้อง แต่เขาพูดยาวๆเพื่ออะไรเพื่อปกปิดความชั่วร้ายของเขาเองที่เขาเนี่ย เราบอกว่าเขาไม่เหมาะสมที่จะได้รับรางวัลผู้หญิงดีเด่นเพราะเขา ทุจริตหรือ โกงวุฒิการศึกษาพี่น้อง เอาวุฒิปวส.ปลอมไปเรียนปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชซึ่งอาจารย์คมสันเคยอยู่เนี่ยเลยรู้ดี
ไม่เป็นอันตราย
แล้วมสธ.เนี่ยเขาก็ขอคืน
นิดหาบเร่
ขนาดเขาขอคืนก็เป็นข่าวใหญ่โตแล้วยังหน้าไม่อายผู้หญิงดีเด่นนั่นเหรอคะพี่น้องทุจริตไม่มีคุณธรรมจริยธรรมแล้วคุณจะเป็นผู้หญิงดีเด่นได้ยังไง
ที่จะมีผู้
ไม่เข้าใจ
คนต่อไปนะครับ
เพราะฉะนั้น เราก็ชวนกันนะคะใครได้รับเชิญปีนี้งานวันพรุ่งนี้อย่าไป อย่าไป สำนักงานส่งเสริมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวเนี่ยถ้าเชิญก็อย่าไปเราต้องประท้วงโดยเฉพาะอธิบดีคนนี้ที่จริงเนี่ยในที่ประชุมกรรมการมีคนท้วงแล้วแต่อธิบดีคนนี้แหละที่ยังยืนยันที่จะให้เยาวเรศเป็นผู้หญิงดีเด่นถ้ามีผู้หญิงดีเด่นแค่นี้ไม่ต้องไปหาเลยชาตินี้ ปีที่แล้วนะพี่น้อง ปีที่แล้วสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีเป็นองค์กรเอกชนก็จะจัดรางวัลผู้หญิงสาขาโน้นสาขานี้ทุกปี แล้วผู้หญิงดีเด่นปีที่แล้ว ชื่อ เยาวเรศไม่ใช่ชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตร ไม่รู้ดีเด่นด้านไหน เพราะฉะนั้นปีนี้เชิญมาเราก็ไม่ไปแต่ชั่วร้ายยิ่งกว่านั้นพี่น้องของปีที่แล้ว สมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรี ให้ยิ่งลักษณ์เป็นผู้หญิงดีเด่นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ให้ยิ่งลักษณ์เป็นศิษย์เก่าดีเด่นขายหน้าไหมพี่น้องดิฉันเนี่ยขายหน้ามากเลย เพราะดิฉันเป็นศิษย์เก่าที่นั่น ก็เลยต้องขายหน้าหน่อยพี่น้องคะ กำลังจะบอกว่าวันสตรีสากลไม่ใช่ดิฉันจะมาต่อว่าผู้หญิงแต่กำลังจะบอกว่าหน่วยงานต่างๆและผู้หญิงทั้งหลายต้องสร้างเสริมสถานภาพของผู้หญิงให้สูงเด่นไม่ใช่ให้ใครเขาเอาไปนินทาได้ว่าผู้หญิงอย่างเงี้ยเหรอดีเด่นทั้งทุจริตทั้งไม่มีคุณธรรมทั้งโกงวุฒิการศึกษาทั้งสารพัดเลยพี่น้องจะให้เขาไปพูดอย่างนั้นได้ยังไงวันสตรีสากลคือวันที่ต้องยกย่องเชิดชูการต่อสู้ของผู้หญิงให้ขึ้นสู่ระดับสากลให้เทียบกับประเทศต่างประเทศได้ค่ะพี่น้องไม่ใช่ให้เราจะต้องพูดกันอยู่แค่นี้ พี่น้องคะ แล้วมีผู้หญิงอีกกลุ่มหนึ่งเมื่ออาทิตย์ก่อนนี้ อาทิตย์ที่แล้วนะคะพี่น้อง ปรากฏว่า มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง ถูกกปปส.เป่านกหวีดไล่อยู่ที่สยามพารากอนผู้หญิงคนนั้นชื่อพจมานชินวัตร แล้วก่อนวันนั้น1 วัน มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง เป็นรองโฆษกรัฐบาล แล้วก็พรรคเพื่อไทยด้วย ไปป้วนเปี้ยนอยู่ที่ปทุมวันเวทีปทุมวัน กาดพบในเมื่อเขาเป็นคนในฝั่งกระโน้นแล้วหน้าตาทุกคนรู้จักแล้วมีบทบาทด่าเราได้ทุกวันเพราะฉะนั้นเมื่อเธอไปป้วนเปี้ยนโดยไม่มีเหตุผลอะไรเลยกาดเราก็จับส่งกลับบ้าน แล้วครูประทีปอึ้งทรงธรรมไปร้องที่วุฒิสภาเรียกร้องให้คณะกรรมาธิการ อะไรอะ สิทธิมนุษยชน ให้ปกป้องสิทธิสตรีดิฉันเลยบอกอย่าเข้าใจผิดวันสตรีสากลมาทำความเข้าใจกันซะ ความเป็นผู้หญิงที่ละเมิดไม่ได้คือสิทธิของความเป็นผู้หญิง แต่ไม่ใช่เฉพาะตัวผู้หญิงเท่านั้น พจมานชินวัตรถูกเป่านกหวีดไม่ใช่เพราะเขาเป็นผู้หญิง แต่เขาถูกเป่านกหวีดเพราะเขาเป็นชินวัตร ต่อให้เป็นคนอื่นที่เป็นชินวัตรเป็นผู้ชายก็จะถูกเป่านกหวีดแบบนี้แหละ คุณอย่าอ้างว่าให้ ปกป้องศักดิ์ศรีความเป็นผู้หญิงถ้าปกป้องศักดิ์ศรีความเป็นผู้หญิงแปลว่าเรื่องนั้นมันจะเกิดขึ้นเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นเช่น ผู้หญิงคนหนึ่งถูกข่มขืน ซึ่งโดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยผู้ชายจะไม่โดนอย่างเงี้ยเราต้องปกป้องเขานะคะแต่การถูกเป่านกหวีดมันไม่ใช่ถูกเป่าเพราะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายขอให้เป็นชินวัตรไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ถูกเป่าอยู่แล้วพี่น้อง เป็นยายนางหมวดเจี๊ยบก็เหมือนกัน อย่าว่าแต่เป็นไอ้หมวดเจี๊ยบเลยพี่น้อง ขอโทษนะคะพูดไม่เพราะ นึกถึงหน้าหมวดเจี๊ยบที่ไรต้องเรียกอีนางหมวดเจี๊ยบไง คุณหมวดเจี๊ยบเอาใหม่ก็ได้เดี๋ยวกำนันจะว่า คุณหมวดเจี๊ยบอย่าว่าแต่คุณเลยมาเกาะแกะอยู่แถวเวทีปทุมวันต่อให้ไอ้ผู้ชายคนไหนโฆษกของคุณเองมาป้วนเปี้ยนก็จะถูก ทำเหมือนกันเลยก็คือกาดเนี่ยก็จะจับตัวคุณไปขึ้นรถแล้วก็ส่งกลับ แล้วมันก็ต่างกันตรงไหนล่ะต่างกันแต่ว่าบังเอิญคนที่มาวันนั้นเป็นผู้หญิงชื่อหมวดเจี๊ยบ เราไม่ได้ตั้งใจจะจับแต่ผู้หญิงส่งกลับนะคะต่อให้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ถูกส่งกลับเหมือนกัน อย่ามาอ้างเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ต้องกราบเรียนพี่น้องค่ะว่า นอกจากอย่างนั้นแล้วพอพจมานถูกเป่านกหวีด มีอดีตสสผู้หญิงออกมานั่งดาหน้าเรียงหน้ากันเลยนะคะสะอึกสะอื้นพูดจาเนี่ยนะไม่ให้เกียรติกันเลย ถ้าให้เกียรติเราให้เกียรติคนทุกคนไม่ใช่เฉพาะคนชื่อพจมาน ใครเราก็ต้องให้เกียรติเนี่ยดูสิเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆจะเล็กบ้าอะไรตัวโตอย่างกับอะไร แล้วออกมา พูดอย่างนั้นพี่น้อง แล้วตกค่ำ ก็มีคนไปยิงปืนอยู่ที่บ้านที่เขาใหญ่ เป็นบ้านคุณแม่ของคุณทยาทีปสุวรรณ แล้วอย่างนั้นมึงทำกับผู้หญิงหรือเปล่าเขาอยู่ที่บ้านน่ะทำไมไม่พูดกันเลยล่ะ พูดแต่ของตัวเอง แล้วเมื่อคืนก่อน ก็เอาระเบิดยิงระเบิดหรือว่าโยนก็ไม่รู้อะไปลงที่บ้านคุณทยากับคุณอะไรสามีเขาชื่ออะไร ฮะ คุณอะไรนะ ทำไมพวกคุณรู้หมดเลยอ่ะ จำได้หมดเลยอ่ะ แล้วอย่างนั้นทำไมคุณไม่ว่าคุณเอาสิทธิ์อะไรที่คุณจะไปยิงทั้งบ้านเขาและบ้านแม่เขา คุณไม่มีสิทธิ์เลย แล้วคุณยังทำแล้วทำไมพวกผู้หญิงอดีตสสทั้งหลายมันไม่ดาหน้าออกมาพูดมั่งล่ะอย่าไปทำเขาอย่าไปทำเขาไม่เห็นพูดเลย แล้วจากนี้นะพี่น้องทำตัวเป็นผู้หญิงสากลไปทั่วประเทศ ทำเป็นผู้หญิงสากลมีผู้หญิง3 คนหนึ่งกุสุมาตี สิริโกมุต อดีตสสมหาสารคามสมัยที่อยู่ในสภาน่ะเขาเป็นคนพยายามปกป้องว่ายิ่งลักษณ์นายกไปต่างประเทศไม่ได้ไปเที่ยวไปทำงานดิฉันก็ลุกถามไปทำงานเอาตารางมาดูซิไปทำอะไรที่ไหนไม่มีให้พี่น้อง พอตอบเราไม่ได้ผู้หญิงคนนี้แหละบอกว่าที่จริงสสที่กำลังพูดอยู่นั่นน่ะถ้าไปลงสสเขตก็สอบตกเลยต้องหนีมาลงสสปาร์ตี้ลิสต์ ดิฉันก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วทำไมอ่ะดิฉันจะลงปาร์ตี้ลิสต์เป็นไร นายกคุณก็ลงปาร์ตี้ลิสต์เหมือนกัน พูดไม่ออกเลยพี่น้อง พูดไม่ออกเลย แล้วตอนนี้นะคะเขาก็มีเขาคนหนึ่งสองด็อกเตอร์จารุพันธ์กุลดิลกด็อกเตอร์คนนี้เราเรียกด็อกเตอร์ยุโรป มีใครในสภาพูดถึงเรื่องประเทศเยอรมันเขาจะลุกขึ้นอธิบายสวนทันทีพูดถึงฝรั่งเศสเขาก็จะลุกขึ้นสวนทันทีเป็นเจ้าของทวีปยุโรปนี่อีกคนหนึ่งจะไป อีกคนหนึ่ง ชื่อภูวนิดาคุณผลิน จะไปเจนีวาพี่น้องนึกว่าจะไปทำอะไรจะไปร้องเรียนกับรัฐสภา เขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกว่ารัฐสภา สภาระหว่างประเทศ IPU ไปฟ้องเขาว่าผู้หญิงนัก ในวันสตรีสากลนี่แหละไม่ได้เกี่ยวกับเลยนะเรื่องที่ไปฟ้องสสว388 คนเนี่ย ถูกศาลรัฐธรรมนูญเข้าใจว่าเดี๋ยวศาลรัฐธรรมนูญจะบอกว่าจะชี้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยตอนแก้รัฐธรรมนูญน่ะคุณทำผิดกฎหมายสามคนนี้ก็เลยจะไปบอกองค์การรัฐสภาระหว่างประเทศว่าการแก้รัฐธรรมนูญมันเป็นหน้าที่ของสภานิติบัญญัติไม่ใช่หน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญ เชิญมึงไปฟ้องเลยเชิญขี่ม้าสามศอกไปฟ้องเลยพี่น้อง เชิญไปฟ้องเลยเพราะยังไงศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่เว้นคุณอยู่แล้วเชิญไปเลยหาเรื่องไปเที่ยวแล้วไม่ว่าพวกผู้หญิงพวกเนี้ยทำตัวไม่สมกับที่เป็นผู้หญิงแล้วก็วิธีคิดหลายคนเป็นลูกศิษย์ดิฉันนะคะที่สอนมาไม่เคยสอนอย่างนี้เลยเรื่องผู้หญิงเนี่ยนะคะถึงเวลาเหล่านี้เนี่ยก็เอาสิ่งเหล่านี้พูดไม่ถูกพูดมั่วๆออกมาเพื่อที่จะรับใช้เพื่อที่จะปกป้องนายของตัวเองมันแย่พี่น้องเพราะฉะนั้นเนี่ยวันสตรีสากลวันที่8มีนาวันสตรีสากลดิฉันจะไปที่กระทรวงมหาดไทยเพราะว่าที่นั่นกรรมกรอยู่นั่นมีชาวนาอยู่เขาจะจัดวันสตรีสากล3ประสานนักศึกษากรรมกรชาวนาดิฉันก็เป็นไม่รู้เป็นอะไรก็จะไปกับเขาด้วยนะคะพี่น้องก็ขอบพระคุณพี่น้องทั้งหลายนะคะ จบแล้วพี่น้องจบแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ